สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเราจะมาเรียนกันถึงเรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภูมิภาคต่างๆในวันนี้เราจะเรียนเรื่องของภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมภาคใต้เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนในในวันนี้ก็คือหัวข้อที่หกภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมภาคใต้หัวข้อ หกจุดหนึ่ง ภูมิลักษณ์ภาคใต้หัวข้อที่หนึ่งภูมิประเทศภาคใต้มีลักษณะเป็นคาบสมุทรที่อยู่ระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามันในมหาสมุทรอินเดียภูเขาและทิวเขาเป็นภูมิประเทศที่เป็นแกนกลางของภูมิประเทศเป็นต้นกำเนิดลำน้ำสายสำคัญของภาคใต้ทิวเขาสำคัญได้แก่ทิวเขาภูเก็ตทิวเขานครศรีธรรมราชทิวเขาสันกาลาคีรี ภาพที่นักเรียนเห็นซ้ายมือก็คือแผนที่ภูมิประเทศภาคใต้ ที่ราบชายฝั่งทะเลแบ่งเป็นด้านอ่าวไทยและด้านทะเลอันดามันนอกจากนี้ยังมีภูมิประเทศที่เป็นเกาะโดยชายฝั่งทะเลอ่าวไทยมีเกาะสำคัญอยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือเกาะสมุยเกาะพะงันหมู่เกาะอ่างทองเกาะเต่าและกลุ่มเกาะเล็กๆในเขตจังหวัดชุมพรชายฝั่งทะเลอันดามันมีเกาะและกลุ่มเกาะสำคัญเช่นเกาะภูเก็ตหมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะซีมิลันหมู่เกาะพีพีแหลมเช่นแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชแหลมโพจังหวัดปัตตานีชายหาดและอ่าวภาคใต้ทางฝั่งอ่าวไทยจะมีหาดและอ่าวขนาดใหญ่น้ำตื้นส่วนฝั่งอันดามันจะมีหาดและอ่าวขนาดเล็กและแคบทำให้ชายฝั่งทะเลด้านนี้มีน้ำลึกกว่าจึงมีหาดทรายที่สะอาดกว่า ภาพทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพภูมิประเทศชายฝั่งทะเลตะวันออกหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพภูมิประเทศกลุ่มเกาะหินปูนหมู่เกาะอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาพต่อไปที่นักเรียนเห็นก็คือภูมิประเทศหินแกรนิต หรือหินเรือใบอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงา หัวข้อที่สองภูมิอากาศมีอากาศร้อนชื้นและมีฝนตกชุกตลอดปีเนื่องจากเป็นภูมิภาคที่แคบยาวขนาบด้วยทะเลทั้งสองด้านและมีทิวเขาสูงวางตัวเป็นแกนกลางทำให้ภาคใต้มีเพียงสองฤดูก็คือ ฤดูร้อนและฤดูฝนหัวข้อที่สามทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมีดังนี้ แร่ แร่ดีบุก และแร่วุลแฟรม และในฝั่งอ่าวไทยยังมีการขุดเจาะแหล่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ดิน ดินจากหินแกรนิต ดินทรายที่อยู่ตามชายฝั่ง ดินเลนที่อยู่แถบปากน้ำและชายฝั่ง แหล่งน้ำ แม่น้ำสำคัญเช่นแม่น้ำตาปี แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำโกลก แม่น้ำกระบุรี และแม่น้ำตรัง เขื่อนที่สำคัญได้แก่ เขื่อนรัชประภา เขื่อนบางลาง ภาพทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพแม่น้ำตาปี เป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดในภาคใต้ มีต้นกำเนิดจากเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช และไหลลงสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเขื่อนอเนกประสงค์เพื่อการชลประทาน ผลิตกระแสไฟฟ้า บรรเทาอุทกภัย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ นอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นทะเลสาบก็คือทะเลสาบสงขลา พืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า บริเวณทิวเขาและที่ราบลุ่มเป็นป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง และมีป่าเบญจพรรณบางส่วน บริเวณปากน้ำและชายฝั่งมีป่าชายเลนและป่าพรุ อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญได้แก่ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา อุทยานแห่งชาติบางลาง อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อุทยานแห่งชาติเขาศก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง สัตว์ป่าที่สำคัญเช่น ค่างแว่นถิ่นใต้ สมเสร็จ กระทิง เสือ ภาพทางซ้ายมือภาพแรกที่นักเรียนเห็นก็คือภาพสระมรกต อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม เป็นสระน้ำแร่มีต้นกำเนิดมาจากธารน้ำอุ่นที่ผุดจากใต้ดิน มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นสระน้ำใส สีเขียวอมฟ้าคล้ายมรกต สามารถเปลี่ยนสีตามวันเวลาและสภาพแสงได้ ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นพื้นที่ป่าดิบชื้นที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภาพต่อไปทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพแม่น้ำโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ข้ามพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ปากแม่น้ำอยู่ในท้องที่อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ประเทศไทย ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือป่าชายเลน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เรามาดูหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อ หกจุดสอง ภูมิสังคมภาคใต้ ภาคใต้ประกอบด้วย สิบสี่ จังหวัดได้แก่ กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ภูเก็ต ยะลา ระนอง สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานี มีเนื้อที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ภาพทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือแผนที่แสดงจังหวัดภาคใต้ หัวข้อที่หนึ่ง วิถีการดำเนินชีวิต เนื่องจากภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ ประชากรมีวิถีชีวิตแบบชาวประมง มีทั้งแบบชาวประมงพื้นบ้าน และการประมงเชิงธุรกิจการค้า มีความเชื่อ เกี่ยวกับทะเล ภาคใต้เป็นเส้นทางการค้าระหว่างจีน อินเดีย และเปอร์เซีย จึงมีชนชาติต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ เกิดการผสมผสานทางเชื้อชาติ การนับถือศาสนาทำให้เกิดประเพณีที่แตกต่าง จากภูมิภาคอื่น เช่น ประเพณีฮารีรายอ ของชาวไทยมุสลิม ประเพณีกินเจของชาวจีน ประเพณีชักพระของชาวไทยพุทธ หมายเหตุ ประเพณีฮารีรายอของชาวมุสลิม ช่วงเวลาในรอบปีหนึ่งมีสองครั้ง คือ หนึ่ง อิดินฟิตรี ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนชาวาล ซึ่งเป็นเดือนสิบตามปฏิทินอิสลามเป็นวันออกบวช สอง อิดินอัฏฮา ตรงกับวันที่สิบเดือนซุล ฮิจญะห์ หรือตรงกับเดือนสิบสองของปฏิทินอิสลาม เป็นวันออกฮัจญ์ วันฮารีรายอชาวมุสลิมจะไปเยี่ยมพ่อแม่ ญาติพี่น้องเพื่ออภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา ในวันอิดดินฟิตรี มุสลิมทุกคนจะต้องบริจาคเงินเพื่อทำสกาดแก่คนยากคนจน ส่วนอิดดินอัฏฮาจะมีการเชือดสัตว์แล้วจะทำกุรบันแล้วแจกจ่ายเพื่อเป็นทาน ภาพทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพประเพณีชักพระหรือลากพระ เป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาภาคใต้ ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพประเพณีกวนข้าวอาซูรอ เป็นประเพณีของชาวไทยมุสลิม ที่จะกระทำกันในเดือนแรกของปฏิทินอาหรับ หัวข้อที่สองกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีดังนี้ เกษตรกรรม เป็นอาชีพของประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ราบและพื้นที่ชายฝั่ง ภาคใต้มีการทำเกษตรกรรมทั้งการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ การประมง และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตามแนวชายฝั่ง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ยางพารา มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน เงาะ ทุเรียน ลองกองกาแฟ อุตสาหกรรมในภาคใต้ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิต การเกษตร เช่น อุตสาหกรรมยางพารา อุตสาหกรรมแปรรูปไม้ยาง อุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม อุตสาหกรรมปลากระป๋อง ภาพที่นักเรียนเห็นก็คือภาพผลปาล์ม พืชเศรษฐกิจที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำน้ำมันปาล์ม อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร การค้าและการบริการ มีชายแดนติดต่อกับประเทศมาเลเซีย การค้าขายกับต่างประเทศ มีทั้งการค้าจากฝั่งตะวันตก คืออินเดีย เปอร์เซีย และการค้าฝั่งตะวันออกก็คือจีนและญี่ปุ่น ด่านการค้าถาวรก็คือด่านสะเดาจังหวัดสงขลา ด่านเบตงประเทศยะลา ด่านสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ด่านวังประจันจังหวัดสตูล มีท่าเรือติดต่อค้าขายชายแดนสำคัญคือท่าเรือระนองเกาะสอง ค้าขายกับเมียนมา และท่าเรือตามมะลังจังหวัดสตูล ติดต่อกับเกาะลังกาวีของมาเลเซีย ด้านบริการท่องเที่ยวมีธุรกิจท่องเที่ยวระดับนานาชาติ เป็นที่รู้จักทั่วโลกก็คือเกาะภูเก็ตและเกาะสมุย หัวข้อที่สาม สถานที่สำคัญของภาคใต้ สถานที่สำคัญของภาคใต้สัมพันธ์กับลักษณะทางกายภาพที่เป็นภูเขา ชายฝั่งทะเล อ่าว หมู่เกาะ เช่น หมู่เกาะพีพี สุสานหอย วนอุทยานน้ำตกกระเปาะ อุทยานนกน้ำ คลองลำซาน อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ศูนย์วิจัยศึกษาธรรมชาติป่าพรุโต๊ะแดง อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน อุทยานนกน้ำทะเลน้อย อุทยานธรณีสตูล นอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวัดคลองท่อม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หมู่บ้านคีรีวงศ์ เมืองโบราณยะรัง หมู่บ้านซาไก เจดีย์เขาตังกวน มัสยิดกลาง พระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหาร ภาพทางซ้ายมือภาพแรกที่นักเรียนเห็นก็คือภาพวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโบราณสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีของชาวมุสลิม ภาพต่อไปทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหมู่เกาะที่เป็นภูเขาหินปูน ประกอบด้วยเกาะต่างๆ สี่สิบสอง เกาะ เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่มีทัศนียภาพสวยงามมากแห่งหนึ่ง ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นก็คือภาพอุทยานธรณีสตูล จังหวัดสตูล เป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นทางธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยา และวัฒนธรรม ภาพต่อไปที่นักเรียนเห็นก็คือภาพเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี จังหวัดนราธิวาสเป็นป่าพรุที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีพื้นที่มากที่สุดในประเทศ ภาพต่อไปทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นคือภาพทะเลสาบสงขลาจังหวัดสงขลา มีการสร้างอาคารบ้านเรือน ทำประมงพื้นบ้านและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นคือภาพท่าเรือระนองจังหวัดระนอง เป็นท่าเรือน้ำลึกขนส่งสินค้าทางภาคใต้ตอนบนไปต่างประเทศ ภาพต่อไปทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นคือภาพอุทยานนกน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง เป็นทะเลสาบน้ำจืดมีส่วนเชื่อมต่อกับทะเลสาบสงขลา เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นคือภาพเขาตะปูจังหวัดพังงา เป็นเขาหินปูนขนาดเล็กเกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะฐานจนคอดกิ่ว เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ภาพต่อไปทางซ้ายมือที่นักเรียนเห็นคือภาพหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงา มีเกาะรวมกันทั้งหมดเก้าเกาะ ชายทะเลเว้าแหว่งหาดทรายสีขาว อ่าวรวมถึงพื้นที่ใต้ทะเลที่เป็นแหล่งสัตว์น้ำและปะการัง เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนิยมมาท่องเที่ยว ภาพทางขวามือที่นักเรียนเห็นคือภาพสะพานตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา ยาว สองพันหกร้อยสี่สิบ เมตร สร้างข้ามทะเลสาบสงขลาผ่านเกาะผ่านทางเกาะยอ ช่วยให้การเดินทางข้ามทะเลสาบมีความสะดวก รวดเร็ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องของภูมิลักษณ์และภูมิสังคมภาคใต้ไปแล้ว หวังว่าคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ